สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพี่น้อง บ่าวโบ้โซล่าเซลล์ สຽງແຄນລາວ ตอนนี้อยู่ที่พี่น้องพื้นที่จังหวัดพิจิตรพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย <laughs> ด้านนี้เป็นทุ่งนาที่เขียวงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาคือกันพี่น้อง แต่อีกหนึ่งไฮไลท์นะ ที่บ่าวโบ้อยากให้พี่น้องได้เห็นพี่น้อง นี่คือถนนคอนกรีตพี่น้องเอ๋ย เป็นถนนคอนกรีตนะ จากทุ่งนาอีหลี ทางไปไฮ่ทางไปนานะ บ่าวโบ้สิเริ่มต้นถ่ายถนนคอนกรีตจนไปฮอดถนนใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางท่านก็บอกว่าทางไปนาอยากเห็นว่ามันสุดอยู่หม่องใดนะ มื้อนี้ถือว่าบ่าวโบ้เองก็มากับบ่าวทองเด้อพี่น้องเอ๋ย สบายดีบ่าวทอง
ສະບາຍດີ
จังซี่บ่าวทอง จะบอกชื่อช่องเจ้าดีๆเด้อ ข่อยบ่ฮู้ว่าช่องเจ้าช่องอีหยัง
ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ FC ຂອງບ່າວໂບ້ເນາະ. ຊື່ຊ່ອງບ່າວທອງ ປາກເຊກິນແຊບ.
ບ່າວທອງປາກເຊກິນແຊບ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເຈົ້າໄປພຸ້ນ ເຈົ້າໄປພຸ້ນ ເຈົ້າມາເບິ່งພີ້ ເຈົ້າມາເບິ່ງພີ້ มานี่ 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 นี่ถนนคอนกรีตอ้าย ทางไปนาเด้เนี่ย เนี่ย อยู่ที่ตำบลท่าล้อนะฮะ พี่น้องเอ๋ย นี่ เห็นบ่คอนกรีต เห็นบ่ เห็นบ่
ແມ່ນໆ ເຫັນຢູ່ ເຫັນຢູ່.
โอ้
ທາງໄປໄຮ່ໄປນາເດ້ນີ້ ຄອນກຣີດ.
ຮະ?
ຄິດເບິ່ງໄດ້ເທົ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs>
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍແຫຼະອອນຊອນງຶດຫຼາຍ ຂະໜາດທາງໄປໄຮ່ໄປນາເຂົາຊື່ໆນີ້ນະ ຍັງເທຄອນກຣີດ ເບິ່ງຕິແຫຼະ.
อู้ อ้าย มีผักบุ้งเก็บไปกินนำแน่นี่
ໂອ້ຍ ຈັກໜ່ອຍເຂົາຊິວ່າ.
ข้าวกำลังเขียวงาม มื้อนี้บ่าวโบ้อยากให้พี่น้องมาเบิ่งถนนคอนกรีตเด้อพี่น้องนะ กับบ่าวทอง
ເຂົ້າກຳລັງອອກຮວງນີ້ ກຳລັງງາມເລີຍ.
ข้าวกำลังเขียวงามออกฮวงพี่น้อง นี่ มื้อนี้สิพาเจ้ามาเบิ่งนี่ อ้ายทอง ข้อยสิพาเจ้าเบิ่งถนนคอนกรีตไปจนฮอดสุดถนนนะพี่น้องนะ เอามา
ເປັນຕາສະອອນ ອອນຊອນຫຼາຍ.
ฮะ?
ອອນຊອນຫຼາຍ.
ອອນຊອນຫຼາຍ.
ຖະໜົນຄອນກຣີດ.
เบิ่ง ลองเหยียบเบิ่ง แข็งแรงบ่?
ແຂງແຮງ.
แข็งแรงบ่?
ທາງໄປໄຮ່ໄປນາ ເບິ່ງເອົາ ນີ້ ທາງຄອນກຣີດ.
โอ้
ສຸດຍອດ.
อ่ะ มาอ้าย ไปเฮา
ໄປ.
เฮาสิไปเบิ่งถนนหนทางไปฮอดทางนอกพุ้นว่าจะอลังการ จะแข็งแรงขนาดใดพี่น้อง มื้อนี้ได้มาพื้นที่ที่เป็นโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับอ้ายทอง บ่าวโบ้นั่นเอง มาอ้าย ไปเฮา เอาละพี่น้องเอ๋ย เริ่มเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ จากถนนดินพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา พาเบิ่งถนนคอนกรีตอย่างดีพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือความตื่นเต้นและความอลังการที่บ่าวโบ้อยากให้พี่น้องเห็นนำเนาะ ฝากบ่าวทองจับตรงนี้ก็ได้อ้าย มันจั่งบ่ฮ้อน เห็นถนนคอนกรีตไปเรื่อยๆ นี่
ແຕ່ວ່າມັນສັ່ນເດ້ລະ.
สั่นบ่อ้าย โอ้ อ้าว จับตรงนั้นก็ได้อ้าย จับตรงนั้นก็ได้ จับทางหน้าก็ได้ จับทางหน้าก็ได้อ้าย เพื่อจะเห็น ขนาดทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ถนนคอนกรีตนะ ยังมีเสาไฟฟ้าเด้ ป๊าดนะ ไฟฟ้ามาทุ่งไฮ่ทุ่งนา ด้านซ้ายและด้านขวาก็เป็นคอนกรีต บ่าวโบ้จะไปทางด้านซ้ายพี่น้องเอ๋ย เบิ่งว่าคอนกรีตจะไปฮอดไส ป๊าด บ่าวทอง เป็นจั่งใดเจ้าเห็นคอนกรีตนี่
สุดยอด สะออนอีหลี
สุดยอด สะออนถนนคอนกรีต
แม่น
มีแต่ไฮ่มีแต่นาเด้อ้าย
ทางไปนา เทคอนกรีตอย่างหรูเลย
มีเสาไฟฟ้าพร้อม
แม่น
ไฟฟ้า น้ำประปา ถนนหนทาง สะดวกสบายเมืองไทย ป๊าด พี่น้องเอ๋ย นี่แหละทางไปนาของเมืองไทย อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพี่น้อง บ่าวโบ้ก็ถือว่าพาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศที่ตัวเองได้ผ่าน ที่ตัวเองได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ถือว่ามาเซอร์วิสงานกับอ้ายชาย อ้ายบ่าวทองนะ ผ่านกายไปผ่านมาเห็นถนนคอนกรีตอยู่ท่งไฮ่ท่งนา กะเลยเก็บเอาภาพบรรยากาศไว้ ว่าครั้งหนึ่งเฮาได้มาเห็น เฮาได้มาสัมผัส ฝากต้อนพี่ฝากต้อนน้องทุกท่านได้เห็นนำกันนำบ่าวโบ้เนาะ บ่าวโบ้จะบ่เห็นเพียงแต่คนเดียว ให้พี่น้องได้เห็นนำ ถนนคอนกรีตของเมืองไทย ป๊าด สะดวกสบายอ้ายทองเอ๋ย ป๊าด บ่าวโบ้เชื่อนะว่าเป็นงบประมาณของหน่วยงานสำนักงาน อบต. นะ บ่าวทองนะ
แม่น น่าสิแม่นอยู่
โอ้
นายก อบต. เขาบริหารดีเด้นี่ ขนาดทางไปนานี่ก็ยังคอนกรีต แล้วทางไปหมู่บ้านสิขนาดใดล่ะ
นั่น คิดเบิ่งเอาแม่นบ่อ้าย ไปนายังเป็นคอนกรีต ทางเข้าหมู่บ้านสิขนาดใดพี่น้องเอ๋ย
แม่น
นี่แหละขนาดทางไปนา เลยว่าประเทศไทยบ่พัฒนา เบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ย ขนาดบ่าวโบ้กับบ่าวทองเห็นแล้ว ยังอึ้ง ยังตะลึงเลยพี่น้องว่า ป๊าด เพิ่นเฮ็ดมาคักปานนี้บ่ ทางคอนกรีตพู้นนะ ป๊าดติโธ่ บางคนก็ว่าเป็นทางให้ควายเดิน เป็นทางให้วัวเดินนะ เพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตนะ ถ้าเป็นภาคอีสานเฮาจะเห็นคุ้นหูคุ้นตาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะรีวิวไปเรื่อยๆ พี่น้อง ขับไปเรื่อยๆ จนสุดฮอดถนนหลักของเส้นนี้พี่น้อง ว่าคอนกรีตเพิ่นเฮ็ดฮอดไส คอนกรีตเพิ่นเฮ็ดฮอดขนาดใด เดี๋ยวสิว่าทางไปไฮ่ไปนาเมืองไทย บ่าวโบ้เอาแต่ไสมา บ่าวโบ้เอาแต่ไสมาว่าซั่น นี่มีเสาไฟฟ้าด้านขวามือบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเสาไฟฟ้าเพื่อเอาไฟเข้าไป เข้าไปไสอ้าย
เข้าไปนาเฮาแหล้ว
เข้าไปนา ถยงนา เข้าไปเถียงนาพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ เบิ่งทีละพี่น้องเอ๋ย เถียงนา
เข้าไปเถียงนา
มีไฟฟ้าอย่างทั่วถึง
เพื่อจะสูบน้ำขึ้นมา
เอาอ้ายบ่เชื่อ ข้อยสิให้เบิ่งเถียงนา
นี่
เนี่ย พี่น้องเห็นบ่นั่นเถียงนานะ
นี่
เถียงนามีไฟฟ้าเพื่อสูบน้ำเด้พี่น้องนะ เดี๋ยวสิหาว่าบ่าวโบ้อวยคักอวยแน่นะ เป็นจั่งใดเจ้าเห็น
โอ้ ข้อยก็ทึ่งเลยแหละ งึด งึดหลาย
ไปต่อที่ละซั่น
งึดหลาย
ยาวไปต่อเลยก็แล้วกันพี่น้อง ยังอยู่ในถนนคอนกรีตคือเก่าพี่น้องเอ๋ย ทางไปไฮ่ทางไปนา บ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมขับรถไปทะลุจนฮอดถนนหลักของพื้นที่นี่พี่น้อง ให้เห็นกันชัดๆ เลยว่าคอนกรีตไปฮอดไส คอนกรีตฮอดไฮ่ฮอดนา โอ้ย ออนซอนหลาย ออนซอนบึงน้ำพี่น้อง บึงบัว ໂອ້ຍ ອ້າຍທອງຂ້ອຍເອີຍ ເຫັນແລ້ວຕະລຶງເລີຍອ້າຍຂ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ບ້ານເຮົາມີບໍ່?
ບໍ່ມີ ແລ້ວກໍມີຢູ່ດອກ ມີບໍ່ຫຼາຍປານນີ້.
ຢາກມີບໍ່ອ້າຍ?
ຢາກມີ. <laughs> ໂອ້ ແຕ່ວ່າຜັກອັນນີ້ກິນແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໃຜບອກ? ໃຜວ່າຜັກກິນແຊບ?
ອ້າວ ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ກິນກັບລາບກັບກ້ອຍ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້.
ອອນຊອນຫຼາຍ ອອນຊອນພື້นที่ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຂອງເມືອງໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດວ່າເມືອງໄທເສົ້າ <laughs> ບໍ່ແມ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ປາດ ສະດວກສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖະໜົນຫົນທາງເມືອງໄທ ໄປໄຮ່ໄປນາ ຄອນກຣີດຢ່າງດີ. ຜູ້ໃດວ່າປະເທດໄທບໍ່ຈະເລີນ ເບິ່ງເອົາເດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາເດີ. ນີ້ອີກໜຶ່ງຜົນງານທີ່ບ່າວໂບຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນ ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນນຳນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຄືຖະໜົນຄອນກຣີດນະພີ່ນ້ອງນະ ຍາວໆໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງຮອດພຸ້ນແຫຼະ ສຸດຮອດພຸ້ນແຫຼະ ສຸດຮອດທາງທີ່ເປັນທາງຫຼັກຂອງພື້ນທີ່ນີ້. ກໍຖືໄດ້ວ່າບ່າວໂບເອງເດີນທາງມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາໃນພື້ນທີ່ກັບບ່າວທອງ ຖືວ່າເຂົ້າມາໃນພື້ນທີ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນານະ ພື້ນທີ່ທີ່ຫ່າງໄກຈາກໝູ່ບ້ານນະທ່ານຜູ້ຊົມນະ. ກໍຖືວ່າໄດ້ເຫັນນະ ໄດ້ເຫັນຖະໜົນ <laughs> ບໍ່ຄິດວ່າເພິ່ນຈະປູຄອນກຣີດເດ້ ແຕ່ມາເຫັນກັບຫູກັບຕາແລ້ວ ເພິ່ນປູຄອນກຣີດອາດຈະບໍ່ແບບອະລັງການເວີະວະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເປັນຄອນກຣີດທີ່ແໜ້ນໜາ. ບອກເລີຍວ່າເສັ້ນທາງທີ່ບ່າວໂບມານີ້ນະຮະ ຫຼາຍໆຄົນອາດຈະບໍ່ເຄີຍມາແນ່ນອນ ເພາະວ່າເປັນພື້ນທີ່ທີ່ຢູ່ຕ່າງຈັງຫວັດຂອງເມືອງໄທ. ຂະໜາດຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດເພິ່ນຍັງປູຄອນກຣີດຢ່າງດີ ຖ້າເປັນຖະໜົນໃນເມືອງໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງນະ ຈັກຂະໜາດໃດນະ. ຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂດຍສະເພາະຜູ້ສາວທີ່ປາກບໍ່ດີກະນີ້ ຖະໜົນຄອນກຣີດໄປໄຮ່ໄປນາ. ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າບ່າວໂບເອງກໍຖືວ່າອອກມາຮອດຖະໜົນໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ມາພິສູດກັນເລີຍວ່າແມ່ນຫຼືບໍ່ແມ່ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ເອົ້າ ດຽວບ່າວໂບຊິໄປຈອດລົງໄປເບິ່ງຂ້າງລ່າງ. ໄປບ່າວທອງ ມາພິສູດກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍເປັນເສັ້ນທາງທີ່ບ່າວໂບອອກມານະພີ່ນ້ອງນະ ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ບ່າວໂບອອກມານະ. ນີ້ກໍເປັນເສັ້ນທາງລາດຢາງພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົ້າໄປໃນຕຳບົນນະຮະ. ນີ້ ມາ ອ້າຍ ມາ ຝາກແດ່ອ້າຍ. ເບິ່ງເອົາຕິລະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາຕິລະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງເອົາ. <laughs> ນີ້ຄືຖະໜົນລາດຢາງພີ່ນ້ອງ ເປັນຖະໜົນຫຼັກ ເປັນຖະໜົນທີ່ເຂົ້າໄປໃນຕົວເມືອງ ເຂົ້າໄປໃນອຳເພີພີ່ນ້ອງນະ. ນີ້ກໍເປັນຖະໜົນຄອນກຣີດນະ ທີ່ບ່າວໂບມາເມື່ອກີ້ນີ້. ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອນຊອນຫຼາຍ. ບ່າວທອງເອີຍ ອອນຊອນບໍ່?
ອອນຊອນ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວໂບຊິລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປພຽງເທົ່ານີ້. ກ່ອນຈາກ ຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈພີ່ນ້ອງ ສະໜັບສະໜູນບ່າວທອງທາງຊ່ອງ
ບ່າວທອງປາກເຊ
ບ່າວທອງປາກເຊກິນແຊບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນຈາກນີ້ຢ່າລືມກົດໄລໃຫ້ບ່າວໂບນຳເດີ ສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີຄັບ. ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ໄປແລ້ວອ້າຍ ໄປແລ້ວອ້າຍ ໄປແລ້ວ ອຸ້ຍ.